โอเคครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็พบกับกระผมสุทธิพงศ์ เอส ที นะวันนี้ก็มาเจอกันในเกม Dream League Soccer mod ของ FIFA World Club กาตาร์สองพันยี่สิบสองอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น ผมก็จะมาแจกเป็น mod ของทีมชาติบราซิลนะครับผม ลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับส่วน ใครยังลงไฟล์อะไรยังไม่เป็นผมก็มีสอนอยู่ช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ โอเคตอนนี้ผมก็จะมารีวิวอะไรต่างๆภายในตัว mod นี้ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับผมเริ่มจาก หน้าเข้าเกมมานะครับผมก็จะเป็น สวยๆประมาณนี้เลยนะครับผมมีเนย์มาร์ยืนเป็นพรีเซนเตอร์ให้อยู่นะครับผม ส่วนโหมดออนไลน์ตรงนี้ก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะครับผม มาต่อไปเราไปดู full team นักเตะทีมชาติบราซิลของเราก่อนนะ บราซิลนี่ก็ถือได้ว่าหลายสำนักให้เป็นทีม เต็งแชมป์อันดับหนึ่งเลยนะครับเพราะว่านักเตะแบบว่า เด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมฝีเท้านี่สุดยอดมากนะครับผม ก็จะมีอลิซอนเบเกอร์นะครับผมอเล็กเทเลสนะครับ มาคินยอสนะครับผมเตียโกซินวานะครับ ดานิโลนะครับผม ลูคัส พาคิสตานะหาก อ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็มีคาเซมิโร่นะครับผมเฟสนะครับแล้วก็ เนย์มาร์นะครับริชาร์ดิซอนนะ ริชาร์ดิซอนนี่ ยิงประตูใส่ทีม มันจะเป็นทีมผมจำไม่ได้นะที่บราซิลแข่งมาแรกนะเป็น เขายิงคนเดียวสองประตูนะทำให้บราซิลชนะมาได้ สองศูนย์นะในการแข่งฟุตบอลโลกของบราซิลนะแบบว่าประตูเขานี่สวยๆมากนะถ้าใครไม่ได้ดูก็ไปหาดูครับผมประตูเขาสวยจริงๆนะ แล้วก็มีลาฟินยานะครับผม เอเดอร์สันโมเลสนะครับ เบรเนอร์นะครับผม ฟาบินโญนะครับผมวินิซิอุสจูเนียร์ เอาที่คุณคุณนะรูดิเกอร์นะครับแล้วก็มี แอนโทนีนะครับโรเบโตฟิมิโนนะครับผมบรูโน่ กามาเรสนะ แล้วก็เรนันโรดี้นะครับผม ดูเกอร์ ไอบาเนสนะ แล้วก็มีเปรโด นี่นะครับอีกสามคนนะไม่ค่อยคุ้นชื่อเท่าไหร่นะครับผม สำหรับทีมชาติบราซิลก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ฟูลทีมชาตินะครับผมโอเค แล้วก็ transfer ตรงนี้นักเตะก็ ปลดล็อกให้เราเล่นได้ทุกตัวนะครับผม ไปดูในส่วนของตัว My Club นะ นี่นะครับผม My Club ก็จะประมาณนี้นะครับผมถือว่าแต่งมาสวยอยู่นะครับผมเก้าอี้ข้างหลังก็จะเป็น สีเหลืองให้นะครับผมตาม สไตล์ของบราซิลเลยนะครับ ในส่วนของตัวชุดก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็คือ ชุดปัจจุบันล่าสุดของทีมชาติบราซิลเลยนะ ก็ ถือว่าออกแบบมาสวยเลยนะครับผมสำหรับ เต็มห้าดาวนี้ผมก็ให้ประมาณ สี่จุดห้า ดาวเลยนะ เกือบเต็มนะครับผมถือว่าออกแบบมาสวยมากนะครับผม โอเค ต่อไปเราไปดู gameplay กันนะครับผม โดยเราจะเป็นฝ่ายบุกจากซ้ายไปขวานะ ดานิโล คาเซมิโล ไปที่อเล็กติเลส ก็ gameplay ก็ถือว่าไหลลื่นอยู่นะครับผม แล้วก็ภาพนี้ก็ คมชัดมากๆเลยนะครับผม คาเซมิโล แล้วมาที่ให้ไปตรงกลางเป็นลิซาริซอนซัดลูกนี้หลุดกรอบไปครับผม เฟส เอาละครับผมเฟสตัดบอลได้ อืมเป็นติดผู้เล่นยูเวนตุสครับผม เราจะ แย่งขึ้นตรงนี้โดยมาคินยอด มาที่เตโกซินวา วิซาริซอน ออกมาลาฟินยาโยกให้เนมา ลูกนี้เรียบร้อยครับ หนึ่งศูนย์ สวยๆจากเนมาครับผม โอเคนะสำหรับ gameplay ก็จะมีประมาณนี้นะ แล้วไว้มา ขออภัยนะเดี๋ยวต่อไปก็ทุกคนไปรับชมวิธีการดาวน์โหลด mod นี้กันต่อนะครับผมป้าย โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาดูวิธีการดาวน์โหลด mod ของ The Big Soccer mod ของทีมชาติบราซิลของเรากันนะครับผม ก่อนอื่นก็ทุกคนไปโหลดไฟล์ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดสำหรับ ของคลิปนี้มานะครับผมมันจะมีอยู่สามตัวไฟล์นะ ทุกคนโหลดมาให้ครบทั้งสามไฟล์เลยนะพอโหลด ครบเสร็จแล้วนะ ก็เข้าที่แอป ZArchiver นะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ตัวโฟลเดอร์ดาวน์โหลดนะ เพื่อจะ มาหาไฟล์ที่เราโหลดมานะครับผมก็จะเป็นตัวไฟล์ เอ พี เค นะครับผมตรงนี้นะให้ทุกคนจิ้มไปหนึ่งที แล้วก็มากด view ตัวนี้นะครับผม แล้วก็จะเจอไฟล์ตัวนี้นะให้ทุกคนจิ้มไปหนึ่งที แล้วก็มากดตัวนี้นะครับผม แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะ โอเคพอมันขึ้นแบบนี้ก็กดติดตั้งนะครับผม โอเคพอมันติดตั้งเสร็จแล้วก็ไปกดด้านบนนะครับหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็ ทุกคนจะเห็นไฟล์ Data นะทุกคนจิ้มไปเลยนะครับหนึ่งที แล้วก็มากดแตกไฟล์ตรงนี้นะครับ พอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดนะครับผม ก็จะเห็นโฟลเดอร์ Data ทุกคนกดเข้าไป แล้วก็มากดค้างที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วกด cut นะ กดด้านบนนะครับหนึ่งครั้งสองครั้ง เข้าไปที่ Android Data แล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับ โอเคพอมันวางเสร็จแล้วก็ไปกดด้านบนนะครับหนึ่งครั้งสองครั้ง แล้วก็เข้าไปที่ตัวดาวน์โหลดนะ ผมเลื่อนหาตัวไฟล์ โอ บี บี กันต่อนะ นี่นะครับผมให้ทุกคนจิ้มไปที่ โอ บี บี นะครับ แล้วก็แตกไฟล์ โอ บี บี ไปเลยนะครับผม โอเคพอมันแตกไฟล์เสร็จแล้วก็เลื่อนขึ้นไปด้านบนสุดเลยนะครับผม ก็จะเห็นโฟลเดอร์ โอ บี บี นะถ้าคุณกดเข้าไป แล้วก็กดค้างที่ไฟล์ตัวนี้นะครับ กด cut นะครับผม กดด้านบนนะครับหนึ่งครั้งสองครั้ง เข้าไปที่ Android โอ บี บี นะครับแล้วก็กดวางปุ่มสีเขียวด้านล่างขวามือนะครับผม โอเคครับทุกคนเพียงเท่านี้ก็เป็นอัน ลง mod นี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะแล้วไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผม everybody.